ได้เดือนละห้าล้านก็ได้
ได้ครับ
แต่ว่าเฮ็ดงานฮอดจักทุ่มก่อน
เที่ยงคืน
เฮ็ดงานฮอดเที่ยงคืนครับพี่น้อง
วันอาทิตย์ก็เฮ็ด
เฮ็ด
เสาร์อาทิตย์
เฮ็ดฮอดเสาร์ฮอดอาทิตย์เงินเดือนละแสนบาทนี่ได้แท้
แม่น แท้ครับ
แต่ว่าก็บ่ได้ทุกคนเนาะหัวหน้าเนาะ มันบ่แม่นว่าจะได้ทุกคน
แล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวงไผดวงมัน แต่ว่างานเฮ็ดงานอิหยังก็แนวเฮ็ดน่ะ
โรงงานบดไม้อัดครับ
บดไม้อัดครับพี่น้องว้าดสุดยอดแฮง
ตัวเมื่อยฝุ่นหลาย
เออมันมันเฮาแต่เฮาต้องสู้กับฝุ่นผู้ใดเป็นพวกภูมิแพ้นี่
แม่น
บ่แนะนำเนาะครับเนาะ
ป้องกันป้องกัน
ป้องกันมันก็บ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่นบ่
แม่นครับ
อืม
เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงโรคอยู่
แต่ก็เสี่ยงโรคอยู่แต่ว่ามันมันเงินเนาะ
แม่น
มาเกาหลีนี่ต้องจังใดเนี่ยเอาฝากน้องๆดูผู้มาใหม่ๆบางคนมาแล้วก็บ่ค่อยอยู่ มันต้องอดทน
สาขา
ครับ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 
ตะกี้ตะกี้มัน ตะกี้มันคันใหญ่ใหญ่งานนี่มันสิเรียนที่บ่ได้เนาะ
เดี๋ยวนี้มันได้เด้
บอสแต่ก่อนก็เลยอด
แต่ตะกี้มันบ่ได้
อดเขาได้อย่างไรก็อดอย่างเดียวอยากได้เรียนที่เพราะอายุเกิน
<coughs> เออแม่น
พ่อมาก็สามหาแล้ว
โอ
สอบบ่ได้ก็เลยอดอดถ้าเขาได้อย่างไรก็อด
้ อดเอา
อดเอา
โอ
ย้อน้ ย้อนหนี้หลายนี่แหละภาระหลาย
ก็เลยต้องอยู่นำเขา คือคือ
ก็เลยต้องอดสาอยู่
คือบอกง่ายๆว่าคนทุกคนที่เขามาเกาหลีนี่ต้องเอาความอดทนมาหลายๆแม่นบ่
แม่น
แม่น
เพราะเขาเขาต้องอดกับคนอดกับงานอดกับ
สิ่งแวดล้อม
กับสิ่งแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างอดกับคนเกาหลีที่เขาให้เขาด่าอันนี้ต้องสุดๆเลย
แม่น
เพื่อนร่วมงานยังคัก
อัน
เพื่อนร่วมงานอีกเพื่อนร่วมงานอีก
เพื่อนร่วมงานอีก นี่แหละ
แม่น
เพื่อนร่วมงานนี่แหละสำคัญอันนี้
สำคัญเลยคนไทยนำกันนี่แฮ่งคัก
อันนี้เขาก็บ่ได้ว่าเขาเป็นคนดีหรอก
แม่น
แต่ว่าบางที่มันก็มีอันใดอันนึงหั่นล่ะแม่นบ่
แม่น
อันนี้อันนี้เข้าใจกันเนาะครับพี่น้องเนาะ
อันนี้โชคดีครับได้เพื่อนร่วมงานดีแต่นายจ้างบ่ดีครับโรงงานแรก
เอออันมันมันมีอันใดอันนึง
แม่นครับ มันบ่มีสมบูรณ์แบบเบิดดอก
มัน มันหังมีอันใดอันนึงเพื่อนร่วมงานดีแต่ว่านายจ้างเป็นอย่างนึงได้เดือนละห้าล้านก็ได้
ได้ครับ
แต่ว่าเฮ็ดงานฮอดจักทุ่มก่อน
เที่ยงคืน
เฮ็ดงานฮอดเที่ยงคืนครับพี่น้อง
วันอาทิตย์ก็เฮ็ดเสาร์อาทิตย์
เฮ็ด เฮ็ดฮอดเสาร์ฮอดอาทิตย์เงินเดือนละแสนบาทนี่ได้แท้
แม่น แท้ครับ
แต่ว่าก็บ่ได้ทุกคนเนาะหัวหน้าเนาะ มันบ่แม่นว่าจะได้ทุกคน
แล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวงไผดวงมัน แต่ว่างานเฮ็ดงานอิหยังก็แนวเฮ็ดน่ะ
โรงงานบดไม้อัดครับ
บดไม้อัดครับพี่น้องว้าดสุดยอดแฮง
ตัวเมื่อยฝุ่นหลาย
เออมันมันเฮาแต่เฮาต้องสู้กับฝุ่นผู้ใดเป็นพวกภูมิแพ้นี่
แม่น
บ่แนะนำเนาะครับเนาะ
ป้องกันป้องกัน
ป้องกันมันก็บ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่นบ่
แม่นครับ
อืม
เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงโรคอยู่
แต่ก็เสี่ยงโรคอยู่แต่ว่ามันมันเงินเนาะ
แม่น
มาเกาหลีนี่ต้องจังใดเนี่ยเอาฝากน้องๆดูผู้มาใหม่ๆบางคนมาแล้วก็บ่ค่อยอยู่ มันต้องอดทนเติบนึงอยู่เนาะ
อดทนอีหลีครับ
ต้องอดทนดีๆ
ทั้งจิตใจทั้งร่างกาย
ใจ ใจต้องมั่นคง จักว่าเจอหยังแหน่
แม่น
คนเกาหลีก็เว้าแฮงเว้าเสียงดังจักหยังต่อหยังแหน่
ก็คือ ฉันอยากอยู่อยากให้เขาฮักก็คืออย่าไปเถียงเขา
อย่าไปเถียงเขา เขาบอกหยังเฮ็ดไปโลด
ก้มหัวอย่างเดียว
พอเฮามาหาเงินบ้านเขา
แม่นครับ
เฮามาอาศัยแผ่นดินบ้านเขาเฮาจะไปเถียงเขา
เขาอั่น อันเขาตั้งใจมาน่ะ
เออ
อันพอเขามาได้เขาความตั้งใจเขาอยากได้หยัง
นั่นละ
เป้าหมายเขานะ
เขาจะถิ่มความตั้งใจของเจ้าของ
แม่น
เออพี่น้องนี่แหละเงินเดือนละแสนมีจริงของแท้สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่น้องคนไทยเฮาหลายคนนะพี่น้องพูดนะมาเจอหลายกลุ่มแล้วมื้อนี้พูดนะ เออ
มัน
เออของแท้อยู่โรงงานเดียวกันบ่ครับ
บ่คน
ครับสวัสดีครับ
คนละโรงครับแต่ว่า
ใกล้กันมัน
อ้ายเฮ็ดงานหยัง
แก๊งเดียวกัน
เฮ็ดโรงเหล็กครับ
โรงเหล็ก
โรงเหล็กเฮ็ดอยู่ไส
อยู่ชีหึ่ง
โอ้นี่ก็ได้สามกว่าอยู่
สามกว่าคือกันบ่ได้พอเขามาผู้ใดเขากล้องมาเขานำกันก็ได้เด้อมาดูมารายงานตัว
เอามามามา มาโซโตเลยโซโตเลยโรงเหล็กนี่
โรงเหล็กคือกัน
เอามา
โรงเหล็กอยู่ซีหึ่งครับผม
นี่ ซี่คือกันอยู่โรงงานเดียวกันนี่เอาพี่น้อง
พี่ไล่พี่พี่กล้องไล่สดอยู่พี่โอ้
เออไล่สดก็มีอันนั้นอันนี้เอาไปลง TikTok ทีนึง
โอ้ดีครับผมดีครับผม
โอ้มีแต่หลักสามขึ้น สามขึ้นเลย
สามเบิดสามเบิด
อันนี้หยุดเสาร์อาทิตย์ครับ
อันนี้อันนี้ไลฟ์ของงู
หยุด อันนี้ได้น้อยก็มู่นี่ผู้สัมภาษณ์มู่ได้น้อยก็มู่อีหลีได้เงินเดือนละสองล้านนี่น้อยน้อยที่สิได้สองล้านอีหลีมีแต่ล้านแปดล้านเก้า
อันนี้ อันนี้โดน
นี่ของแท้ครับพี่น้องนี่คนไทยบ้านเฮานี่มาหาเงินเกาหลีนี่เดือนละเจ็ดแปดหมื่นเดือนละแสนนี่ของแท้เลยมีจริงนะครับ
ที่แรกกันสามคนเพิ่นอยู่โรงงานเดียวกันอยู่โพชอนสงบุรี
โอ
มัน้เป็นโรงผางานเหมา
เออก็เลยออก
มันบ่ค่อยดี
ก็เลยขอออก
มันโรงผาสิบ่ค่อยดีครับมันเป็นเงินเหมาเนาะ
โอ้เฮ็ดก็เลยพากันขอออก
แบกขาตรงส่วนล้าน
มา
เดี๋ยว
ห้าล้านหกครับ
กลับมาแท็กสองกลับมาแท็กสอง
ถูกโกงครับ
เออ
ก็เลยมาขอขอย้าย
ขอใหญ่ โอ้นะครับเนาะ แต่ว่า
มันบ่แม่นของใหญ่ดอกมันหมดสัญญาสี่ปีสิบเดือนแล้วช่วงฟรีฟรี
ก็เลยบ่ต่อนำเขา
ฟรีวีซ่า
วีซ่ามาพอดีได้ปีหนึ่งครับ
เออ
เลยเลยขอใหญ่เลย
ครับออกมาเลยครับ
โอ้บ่บ่
ขนของออกเลย
เอาติเราไปหางานใหม่ได้
มาหางานใหม่ได้อยู่ที่หึ่งครับ
โอ้ก็เลยมาอยู่โรงเหล็ก
แล้วก็ มันมันขาดอยู่ อาทิตย์เดียวที่ครบปีพอดีได้ฟรีวีซ่าเพิ่มห้าสิบมื้อ
เออก็เลยหางานได้พอดี
ก็เลย ก็เลยได้ปีหนึ่งเลยได้ต่อแท็กสอง
ก็เลยได้เรียนที่เลย
ก็เลยติดต่อแท็กสาวของเขาพร้อม
แม่นฟุกแห้ง
โอ้อันนี้อยากได้ข้อมูลนี่อยู่อยากได้ข้อมูลนี่อยู่สุดยอดเลย
ฟุกแห้งครับ ฟุกอีหลียังวะ
คันบ่ได้ต่อห้าสิบมื้อนี่เราบ่เราบ่ได้เรียนที่เลยนี่
เดี๋ยว อ๋อถือว่าโชคดี
มันจะมีต่อมันจะมีต่ออยู่ห้าสิบมื้อ
ถือว่าโชคดีเลย มันสิไป
ช่วงนั้นช่วงโควิดน่ะ
จะได้หาสิบมือบางคนก็ได้อ่าปีหนึงยังประมาณนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
โอ
ไป้ ข้อยเห็นเจ้าไป
แต่ของ
ไปโรงโรงรออยู่ที่หึ่งมันบ่ อยู่ใน YouTube อ่ะ ข้อยก็เห็นอยู่คลิปหนึ่ง
โรงรอนี่บ่เคยไปนะ บ่เคยได้ไปเฮ็ดทางไหน
แม่นบ่
บ่บ่เคยได้ไปเฮ็ดทางไหน
อยู่อยู่ใน YouTube น่ะ
บ่บ่บ่ได้ไปอยู่โรงรอทางไหนเลยอยู่แต่โรงงานเจ้าของอย่างเดียว
หรือว่า YouTube ผู้ใด
ของผมนี่ ผมผมนี่ ได้ฟรี
ได้ฟรีวีซ่า
วีซ่าปีหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ใกล้จะครบแท็กสองแท็กไปนี่
แล้ว ครบแล้วกลับมาแล้วก็ก็มาปีหนึ่งแล้ว
อ๋อคือตอนนี้อยู่ในแท็กสองอยู่
คืออยู่ เฒ่าแก่เฒ่าแก่ผู้เดียวเลยแต่ว่าแค่ย้ายสาขาซื่อ
อ๋อ
สี่สาขา
ครับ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 
ตะกี้ตะกี้มัน ตะกี้มันคันใหญ่ใหญ่งานนี่มันสิเรียนที่บ่ได้เนาะ
เดี๋ยวนี้มันได้เด้
บอสแต่ก่อนก็เลยอด
แต่ตะกี้มันบ่ได้
อดเขาได้อย่างไรก็อดอย่างเดียวอยากได้เรียนที่เพราะอายุเกิน
<coughs> เออแม่น
พอมาก็สามหาแล้ว
โอ
สอบบ่ได้ก็เลยอดอดถ้าเขาได้อย่างไรก็อด
้ อดเอา
อดเอา
โอ
ย้อน้ ย้อนหนี้หลายนี่ล่ะภาระหลาย
ก็เลยต้องอยู่นำเขา คือคือ
ก็เลยต้องอดสาอยู่
คือบอกง่ายๆว่าคนทุกคนที่เขามาเกาหลีนี่ต้องเอาความอดทนมาหลายๆแม่นบ่
แม่น
แม่น
เพราะเขาเขาต้องอดกับคนอดกับงานอดกับ
สิ่งแวดล้อม
กับสิ่งแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างอดกับคนเกาหลีที่เขาให้เขาด่าอันนี้ต้องสุดๆเลย
แม่น
อัน
เพื่อนร่วมงานอีกเพื่อนร่วมงานอีก
เพื่อนร่วมงานอีก
เพื่อนร่วมงานก็
นี่แหละ
แม่น
สำคัญ
เพื่อนร่วมงานนี่แหละสำคัญอันนี้
สำคัญเลยคนไทยนำกันนี่แฮ่งคัก
เถ้าแก่ยังบ่ปานใด
อันนี้เขาก็บ่ได้ว่าเขาเป็นคนดีดอก
แม่น
แต่ว่าบางที่มันก็มีอันใดอันหนึงหั่นล่ะแม่นบ่
แม่น
อันนี้อันนี้เข้าใจกันเนาะครับพี่น้องเนาะ
อันนี้อันนี้โชคดีครับได้เพื่อนร่วมงานดีแต่นายจ้างบ่ดีครับโรงงานแรก
เอออันมันมันมีอันใดอันหนึง
แม่นครับ มันบ่มีสมบูรณ์แบบเบิดดอก
มัน มันมีอันใดอันหนึงเพื่อนร่วมงานดีแต่ว่านายจ้างเป็นอย่างหนึงก็มีแต่ว่าก็ยังดีว่าเขาก็ได้คุยกัน
แต่
อืม
รุ่นหลังๆมาจากใจใจบ่สู้
เอออันนี้แม่นอยู่เจ้า
เจอหยังก็ท้อแล้ว
บ่ทันด่วนก็อยากง่ายงานมาคราวเดียวอยากง่ายงาน
อยากง่าย ใบกะมายังบ่ได้ซุมื้อผมเห็นในกลุ่มอะ
เออ เบิด
บางเทื่อมันก็ การโพสต์สลิปเงินเดือนมันก็เป็น คือจั่งดาบสองคมล่ะ
แม่น
เออ
บางคนมาเห็นเขาโพสต์สามล้านสี่ล้าน
อยากได้นำเขา
อยากได้นำเขา
ตั้งความหวังไว้สามล้านสี่ล้าน
ไปแล้วไปเจอหน้างาน
เจ้าของ
พอพอได้มาแล้ว
โอบ่มีบัดนี้
บ่ได้คือเขาบัดนี้ก็ใจออกบ่สู้นี่ล่ะ
บ่ได้คือเขา
สิ
โอบ่มีจังซี้
อืม เออ
ก็
มันก็เป็นจั่งซี้
ใจถอดแล้ว
มันก็เป็นจังซั่นใจก็เลยแบบอยากไปนำเขาอยากได้นำเขา
หวังหวังสูงมาไว้ไงแล้วมาพอมาถึงมันบ่ได้คือเขาก็ใจออก
เออ แม่น
บ่สู้มามาต้องสู้ก่อ้น
โอ บาดที่นี่ได้มาแล้วบาดที่นี่
ต้องสู้ต้องเอาก่อนนะ
เออ